สวัสดีเจ้าครัวสาวเหนือไกลบ้านเจ้า วันนี้จะมาตำแครอท4สีค่ะ บัดธรรมดานะคะเหมือนเมินเจอเตื้อนึ่งเนาะแครอทมี4สี สีขาวสีม่วงสีเหลืองสีส้มนะคะ มาอยู่ไกลบ้านจะอี้บักกล้วยเต้หรือมะละกอหายากเนาะใช้อย่างแตนได้ก็ใช้ไปนะคะ มันก็หายากเหมือนกันก็แซ่บเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบนะคะ ว่าเรามีอย่างพ้องนะเจ้า ค่ะ ในส่วนของสดนะคะ ที่เตรียมไว้ก็เหมือนส้มตำทั่วไปเนาะมีกุ้งแห้งกระเทียมพริกขี้หนูมะนาว มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนะคะ ถั่วฝักยาวถั่วที่นี่นี่มันจะสั้นๆ ป้อมๆนะแต่ก็ใช้แตนกันได้ค่ะ แล้วก็ แครอท4สีขูดเตรียมไว้นะคะ ต่อด้วยเครื่องปรุงค่ะ อันนี้จะมีปลาร้าปลาร้านี่มี2ชนิดนะคะ แล้วแต่ว่าท่านไหนจะชอบแบบไหนเนาะ อันนี้จะเป็นแบบน้ำค่ะ หาซื้อง่ายที่นี่ ส่วนที่มันเป็นอบแห้งแบบนี้เนี่ย มันใช้ง่ายตรงที่บะฮกเลอะเทอะเวลาใช้ช้อนตักค่ะ อันนี้ฝากเพื่อนซื้อจากเมืองไทยมาเจ้า น้ำตาลทรายแดง พอดีที่นี่น้ำตาล ปึก น้ำตาลปี๊บหายากใช้อันนี้แทนไปได้ค่ะ น้ำปลาหาซื้อง่ายเหมือนกันค่ะ ที่นี่บ่มีปัญหาเลยมีหลายยี่ห้อเนาะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กระเทียม พริกแต้หรือพริกขี้หนูบ้านเฮาเนาะ จับโยนลงไปเลย นะคะ แล้วก็เอาโคกต่ำๆไปสักครู่นะคะ ขอย้ายมุมกล้องนิดนึง พอดีถือตอยต่ำตอยบ่ค่อยสะดวกนะคะ เลยขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนั้นนิดนึงเนาะ ต่ำ พริกต่ำกระเทียมเมื่อเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่กุ้งแห้งค่ะ บ่ชอบโรยหน้าค่ะ อยากได้กลิ่นมันแต๊ๆเนาะ มันจะได้สาบหน่อย ทีนี้ บะทั่วเจ้า ใส่ไปเลย ตำแค่พอบุบๆนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงรสเนาะ น้ำตาล แล้วแต่ชอบนะคะ ตัวเองแล้วจะชอบ เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ น้ำปลาค่ะ ปลาร้า อยู่ไหนก็ขาดมาได้ค่ะ บอกว่ามันจะเป็นตามอะไรอย่างก็ตึงจะต้องใส่เนาะ หอม อันนี้ของชอบ มะนาวเจ้า คลุกนะคะ ถึงขั้นตอนนี้ต่ำแห้งนี่อาจจะมีกระเด็นเข้าตา เนาะ ระวังด้วยนะเจ้า รสชาติใจได้ ตามกินถึงวันก็เลยบ่ต้อง กะอย่างนักจับโยนจับโยน สบายมาก บุบบุบมะเขือเทศพอแตกแล้ว แล้วก็ เส้นแครอทสีสีของเฮาเจ้า ตำโหลด อยู่เยอรมันนี่มีอะหยังประยุกต์ได้ก็ประยุกต์ไปเนาะ อะหยังตี้มันแตนกั๋นได้ก็แตนกั๋นไปค่ะ ถ้าบ่อั้นนี่อดเจ้า คนไทยตี้มาอยู่ตี้นี่แล้วหากับข้าวไทยกิ๋นได้ ถือว่าเก่งมากๆ ค่ะ โอเค เดี๋ยวใส่จานกั๋นนะเจ้า เรียบร้อยเจ้า เอาใส่จานเนาะ กิ๋นกับแคบหมูค่ะ คนเมืองเฮานี่ไปอยู่ไหนขอหื้อมีแคบหมูกับข้าวนึ่งนี่มันตึงลำเนาะ พอดีวันนี้บ่ได้นึ่งข้าวเจ้า อันนี้เส้นคาเปลลินี่ค่ะ เป๋นเส้นสปาเกตตี้ไซส์เล็กสุด มันจะมีความคล้ายกับเส้นขนมจีน เพราะว่าไซส์เส้นมันจะคล้ายๆ กั๋น แล้วมันเวลาเฮาแป๋งขนมเส้นหรืออย่างเนี้ย ใจ๊แตนได้ เพราะว่ามันดูดน้ำได้ดีกว่าแบบเส้นใหญ่นะคะ เจ้า ขอบคุณเจ้า สาวเหนือไกลบ้านเจ้า หวัดดีเจ้า